Dengan kasihmu ya Rabbi.
สวรรค์นั้นจะคำนึงหา บุคคลสี่ประเภทนี้ ตาลิลกุรอาน บุคคลแรกเลยครับ คือคนที่อ่านอัลกุรอานนั่นเอง นี่ สอดคล้องนะครับ เรากำลังพูดถึง อัลกุรอานอยู่ ดังนั้นสวรรค์จะคำนึงหาบุคคลแรกในสี่คนเนี่ย ก็คือคนที่อ่านอัลกุรอานนั่นเอง ประการที่สองหรือบุคคลที่สองก็คือวะฮาฟิซิลลิซานี คนที่รักษาลิ้น ท่านทั้งหลายครับผมจะบอกว่าวิธีที่รักษาลิ้นเนี่ยมันไม่ได้ยากเลย มันไม่ได้ เฉพาะว่าเราจะพูดในสิ่งที่ดีแล้วก็ไม่พูดในสิ่งที่ไม่ดีไม่โกหกไม่นินทา อันนั้นคือเรา รักษาลิ้นเราแน่นอน แต่อีกวิธีหนึ่งนะครับ ที่อยากจะเสนอให้พวกท่านก็คือท่านรักษาด้วยการอ่านอัลกุรอาน ท่านรักษาด้วยการซิกรุลลอฮ์ ท่านรักษาด้วยการพูดในสิ่งที่ชอบธรรม นี่คือ บุคคลที่สอง ก็คือผู้ที่รักษาลิ้นของเขา ไม่ให้ตกอยู่ในอันตราย บุคคลที่สามก็คือวะมุตอิมิลญีอาน คือผู้ที่เลี้ยงอาหาร กับคนที่หิว คนที่เขาไม่มีกำลังที่จะมาจุนเจือตัวเองนะครับ เราก็หยิบยื่นโอกาสนั้นให้กับเขาเราก็ช่วยเหลือเขาในการเลี้ยงอาหารให้กับเขานี่คือบุคคลที่สาม และ ประการสุดท้าย วัศซออิมีนะฟีชะฮริรอมฎอน คนสุดท้ายก็คือคนที่ถือศีลอดในเดือนรอมฎอน
Di-da-da-di-di-da-dam, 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 tidak. Dengan kasih-Mu ya Rabbi.